สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ามื้อนี้สิพามาอั่นเก็บหอมแดงมากินเด้อจ้าที่ยายกลนานหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ นานหนึ่งของยายแต่ที่ลงคลิปให้เบิ่งเลยเนาะจ้ะยายจะมาเมียนเก็บใบจ้ะเก็บเมื่อใบบานเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ หลายบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกับยายจ้ายายเฮ็ดวิธีใด นี่จ้ะ เนื้อมัดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าย่าบ่ได้เตรียมตอกมาเนาะจ้ะมีอย่างเล็กน้อยจ้ะนี่ก็สิเตรียมมัดเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเก็บย่าจะเอาเขาเมื่อบานจ้ะมันเสีย ย่ากลไว้เสียหลายเติบจ้ะพี่น้อง กะเมื่อเพิงบ้านกะยานไก่กิน ยายก็เลยเพิงอยู่พี่ ก็ว่าจ้ะของสมุนนี่เอาไว้หยังกับบ่ยังเนาะจ้ะ นี่จ้ะหัวใหญ่หอย ก็สิเป็นคลิปบ่ยาวปานใดคือว่าแหละจ้ะพี่เนาะ เอางอกเขามากินน้ำแล้วก็สิเริ่ม เฮ็ดหอมแดงเนาะจ้ะเมื่อเมื่อไหวบาทโอ้ย ยางขาดแล้ว ยายบ่ได้เอาตอกมา ยายก็สิใส่ผ้างแหล้ว เสียไปหลายเติบจ้ะพี่น้องหอมแดง เสียประมาณครึ่งทบครึ่งพุ่นละจ้ะ ปลูกบ่หลายจ้ะปลูกสามนานเนาะจ้ะ พึ่งก้นนานหนึ่งจ้ะพี่น้อง นั่งอีกสองนาน ก็ยังกระเทียมน้ำจ้ะ ปลูกไว้ก็บ่หลายไปได้ละจ้ะ บ่ยังไหวก็บ่ยังพี่น้องเอ้ยอยู่เทียงไห้เทียงหน้ายาย เอาพอพางปลูกจ้ะพี่น้องบ่มีตอก ปลูกไว้พ่นหน้าโอ้ยไว้ปลูกไว้จักหน่อยกะ ช่วงวานเขาก็ลงมาปลูกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เอามาปลูกไว้อันหนาสวนอีกเนาะจ้ะ เป็นผักบัวพื้นบ้านจ้ะ ยายบ่ได้ปลูกขายเด้อจ้ะปลูกไว้จะกิน ยายบ่มีปอ จ้ะ เล่มหาเพิ่นออกน้ำนะจ้ะพี่โอ้ย รุดจ้ะพี่เนาะ เดี๋ยวมันงามก็เล่มหาเพิ่นสิจ้ะ ตัดออกเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายเสียให้เบิ่งอีกจักอันนี้เนาะจ้ะพี่เนาะ กรอบเป็นกรอบจ้ะ ตะลุนเบิ่งว่ายายเสียได้หลายปานใดเนาะจ้ะพี่เนาะ ที่ที่ถามยายมาว่า ปลูกขายบ่ยายยายบ่ได้ปลูกขายเด้อจ้ะปลูกไว้จะกินเนาะจ้ะพี่เนาะ บ่กินแน่ไปปลูกแน่แต่ปลูกพอจะกินอยู่ไร่อยู่นาล่ะจ้ะ ยายบ่ได้ไปป่าเด้อจ้ะ จักสิไปหากินไร่ใดเนาะจ้ะพี่น้องหากินให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ ส่งให้ก็อยู่ให้อยู่หน้าเลี้ยงงัวแหละจ้ะพี่น้อง หากินตามไร่ตามสวนล่ะมื้อวานยายก็แย่ไข่มดแดงก็พอได้กินอยู่ แต่บ่หลายก็พอได้กินเนาะจ้ะ ย่างเอาไปแกงใส่ปลาเมื่อวานนี่ นี่จ้ะพี่น้อง เมื่อหน่อยเพิ่นหาแม่เนาะจ้ะ ฝนก็บ่ตกจ้ะอยู่บ้านนั่น เอ็ดก็บ่ทันออกง่ายดอกจ้ะพี่น้อง ปีกายก็ออกมีนาออกเป็นเห็ดผึ้งแดงเล็กๆน้อยๆ ปีนี้ยังแหลงแห้งกว่าเก่าจ้ะ แต่ตกพ่อเทื่ออยู่จ้ะปีนี้ จ้ะ <coughs> ตัวบ่มีนี่ก็เอาออกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายสิเอาเขาเมื่อไหวพอ ไว้ก็บ่ยังเลยพี่น้อง หัวโลนก็หลายหลาย บ่ได้ฉีดยาพ่อเถื่อจ้ะ ปลูกธรรมชาติอันนี้เด้นี่ หัวใหญ่ๆน้องว่างามบ่จ้ะ แล้วถ้ารุ่นเบิ่งว่ายายสิมัดได้หลายปานใดน้อจ้ะ มัดได้เท่านี้แล้วจ้ะพี่น้องมัดบ่แล้วเลยเลยจ้ะ ผักหอมหนานหนึ่งมัดไปทันแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะ พามัดหอมแดงจ้ามื้อนี้จ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะมื้อนี้มาเลาะป่าจ้ะพี่น้อง ว่าจะมาหาเก็บผักหญ้าธรรมศาสตร์เนาะจ้ะอยู่ป่าอยู่ห้องจ้ะว่าที่แน่ๆก็ว่าสิมารอพักคนแค้นเด้อจ้ะพิกัดกับป่าบ้านหนองเมกจ้ะตำบลหัวขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จ้า ใกล้ๆสิสิ้นเดือนอีกแล้วจ้าใกล้สิ ใกล้สิฮอดเดือนมีนามีนาเมษาฝนตกห่ำก็เฮ็ดไก่ไก่เริ่มไก่แล้วล่ะจ้ะพี่น้องเขาฝนตกแน่ก็ เริ่มเฮ็ดไก่สิออกแล้วจ้ะแต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังมันฝนบ่ทันตกเด้อจ้ะยายจะมารอหาผักกดแค้นจ้ะ สิมานหรือบ่มานจ้ะ นี่จ้ะเป็นกกผักกดแค้นจ้ะ ดอกแรกแหกมานจ้ะ พอดอกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องผู้เดียวมือเดียวคือเก่าละจ้ะ มาจ้ะนี่ ยายจะเอาให้เบิ่งเนาะจ้ะยายจะคงลงมาให้เบิ่งจ้ะ ว่ายายจะได้ต้มหรือบ่ได้ต้มเนาะจ้ะนี่จ้ะเห็นบ่จ้ะนี่นี่จ้ะ พอดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง บ่ท่านบ่ท่านอันนี้จ้ะ งามอยู่จ้ะพี่น้องได้ทันรุ่นต่อจ้า แม่พี่น้องเพนลอยออกตอนไหน พออยู่นี่สี่สอจ้ะ นี่จ้ะ นี่ยายจะกองโลกให้เบิ่งอีกเด้อจ้ะ จ้ะสี่สอจ้ะ ที่หาสอเนาะจ้ะพ่อ นี่จ้ะ แบบนี้ของมันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะสอหนึ่ง มาจ้ะนี่ เป็นเป็ดสอเป็นหมากเลยจ้ะพี่น้อง ก็บ่ทันเป็นเราพอดีแกะแสบซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง ยายสิโกโลเบิ่งอีกเด้อจ้ะ ปลายายถ่ายปลาเพิ่นให้เบิ่ง ปลาเฮ็ดล่ะจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ยายโกงเอาก่อน พออีกสอหนึ่งยายสิโกงให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ย่างจนเมื่อยได้เจ้าสิเห็นแต่ละหยอดเนาะจ้ะ โอ้โอ้โอ้ <coughs> หมุนปลาเตยจ้ะพี่น้อง โอ้ยกองลูกก็บ่ได้หกแข้งจ้ะ มาจ้ะนี่ นี่ นี่จ้ะ เพิ่นออกสอเลยจ้ะแต่ว่าบ่ทันเฒ่าเด้อจ้ะบ่ทันอันแก่จ้ะ ยังอ่อนๆอยู่จ้ะบ่ทันบานจ้ะ ก็จะพอยอหนึ่งย่างกินเมื่อยเด้อจ้ะพี่น้อง รอตามหวยตามห้องตามปลาเตยหกโคกในห้องเนาะจ้ะ ที่มีบ่มีมาหลุดกับยายเบิ่งยายจะกองมือก็เนาะจ้ะพี่น้อง หากินยาก พอสอหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ เห็นบ่จ้ะนี่ เห็นบ่จ้ะนี่งามๆเลยจ้ะ ต้นเพิ่นก็หลายอยู่จ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะน่ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่นี่ เบิ่งมาเก็บเบิ่งมาหากะเลาะตามป่าเฮ็ด แล้วจ้ะบ่ได้ขึ้นภูจ้ะ เข้าไปภูอาจจะได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะเบิ่งหาจ้ะ ตามห้องน้อยๆจ้ะพี่น้อง ถ้ามาลุ้นกับยายเบิ่งสิได้ต้มหรือบ่ได้ต้มเนาะจ้ะ บ่จ้ะสอหนึ่งจ้ะพี่น้อง ยายจะโกงลงให้เบิ่งเด้อจ้ะ หากินยากจ้ะผักปีนี่ เพิ่นออกบ่ดีปานใดโอ้ย นี่เด้อจ้ะนี่เห็นบ่จ้ะนี่ ย่างจนเมื่อยเด้อจ้ะสิเห็นสอหนึ่งนี่ เพิ่นออกแหนงออกนี่ล่ะจ้ะแต่บ่ทันบานเด้อจ้ะ สอหนึ่งจ้ะเห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ก็จะพอแต่ละสอนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ งานน้ำโขกเลยจ้ะพี่น้อง แล้วห้องปลาเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะ แห้งแห้งจ้ะพี่น้อง ขึ้นฝนก็ตกมาหน่อยหนึงจ้ะก็ ซุ่มนิดนึงจ้ะแต่ว่าก็แดดออกมาแห้งคือเก่าละจ้ะ เพราะว่าฝนตกบ่แห้งเนาะจ้ะตกค่อยๆ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่รถเด้อจ้ะว่าสิได้ต้มหรือบ่ได้ต้ม มาฮอดรถแล้วจ้ะพี่น้องยอดมาก็ซ้ำนี่ละจ้า บ่เต็มตาไปได้เนาะจ้ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้าจ้าเยเอ็มพอลอจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าทุกติดตามจ้ะ ขอบคุณที่คอมเมนต์มาหายายดีๆเด้อจ้ะพี่น้อง ยายก็ต่อไปบ่ทันเบิดจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะจ้าสวัสดีจ้า